สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง แม่ฉันเป็นปอบ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ หิวจัง ทำไมหิวขนาดนี้เนี่ย โอ๊ย ลงไปหาอะไรกินดีกว่า ไม่ไหวละหิวไม่ไหวละ กี่โมงแล้วเนี่ย กี่ทุ่มแล้วเนี่ย มีอะไรกินบ้างอะ มีอะไรกินบ้างนะ <coughs> หิวน้ำจัง ทำไมหิวน้ำขนาดนี้เนี่ย จะลงไปกินน้ำดีไหมอะ เฮ้ยผีก็กลัว จะลงไปกินดีไหม เฮ้ย ทีหลังมันจะถือขวดน้ำขวดใหญ่ขึ้นมาเอาไว้กินบนห้องเลย โอ้ย เฮ้ย ง่วงนอนก็ง่วง แถมลืมปิดผ้าม่านอีกโอ้ยต้องปิดผ้าม่านก่อนผ้าม่านใส ปิดแล้ว ไม่ได้อะไรอยู่ดี เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นแม่นี่ แม่กินเนื้อดิบเหรอ ไม่นะ นั่นใช่แม่ฉันหรือเปล่าวะต้องไปดูบนห้อง ในห้องก่อน ค่อยๆไป ค่อยๆไป เดี๋ยวแม่ได้ยิน คุณอาจจะเป็นผีแม่ก็ได้ ฮึบ ว้าย ตกใจหมด พ่อยืนหลับ แสดงว่าพ่อก็นอน แม่ลงไปกินเนื้อดิบ ไม่นะ อย่าพูดดังสิ แต่ว่า ทำไมแม่ถึงกินเนื้อดิบล่ะ คนที่กินเนื้อดิบได้ ก็มีแค่ปอบนี่ หรือว่าแม่จะเป็นผีปอบ ถ้าเกิด เราอายุครบสิบห้าปีแล้ว แม่น่าจะกินตับ กินปอด กินไส้เราแน่เลยอะ แต่ถ้าเกิดพ่อ พ่อ พ่อน่าจะโดนกินแบบไม่เหลืออะไรแล้วแน่ๆเลยอะ แซ่บอีหลี ของโปรดฉัน ของโปรดฉัน อร่อย หิวตอนคืนอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ทีหลังจะได้ไม่กินอีก ไม่มีใครแย่งกินด้วย เฮ้ยใครบ้ามันจะมาแย่งกินเนื้อดิบวะเนี่ย ไม่กล้าไปแล้ว กลับไปนอนดีกว่า พรุ่งนี้เช้าเอาเรื่องนี้ไปบอกพ่อฮะชึบ ค่อยๆไป ค่อยๆ กลัวแม่ด่า กลัวแม่ ถ้าเกิดแม่รู้ ถ้าเกิดแม่เห็นเรา แม่อาจจะจกไส้เรามากินก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวกลับไปนอนดีกว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ยนอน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  เฮ้ย โอ๊ยหลับแล้วภาพมันติดตา เฮ้ยฝืนหลับไป เอ็มละ เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่าเรียบร้อย กลับไปนอนดีกว่า เฮ้ยพรุ่งนี้ฉันจะทำอะไรให้ลูกกินกินดีนะ เอ๊ะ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  โอ๊ย เช้าแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยน่ากลัวเรื่องเมื่อคืนนี้ เฮ้ย วันนี้ขอไม่อาบน้ำก็แล้วกัน พ่อกับแม่ตื่นหรือยังคะตื่นแล้ว ถ้างั้นหนูลงไปรอข้างล่างนะจ้ะ น่ากลัว เฮ้ยคิดถึงเรื่องเมื่อคืนโอ้ my god เฮ้ย อะไรเนี่ยตาฉันเป็นอะไรเนี่ย มันมองไปคนละที่คนละทางตายแล้วจะกลับมาได้ไงเนี่ยโอ้ย เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ยตาฉันเป็นอะไรเนี่ย จะจะบอกพ่อดีไหมอะต้องบอกสิเดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนอีกพ่อกับแม่แม่ลงมาแล้วเหรอคะ ใช่จ้ะวันนี้ลูกอยากกินอะไรเอ่ย เออ หนูอยากกินแซนด์วิชเฉยๆค่ะแม่ได้เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ แล้วคุณล่ะ ผมก็แซนด์วิชไข่ดาวครับ โอเคค่ะ เฮ้ย ทำไมถึงไม่อาบน้ำล่ะลูกคะ พ่อ อืมหนูจะบอกอะไรอย่างหนึ่งอะค่ะอะไรเหรอลูก ถ้างั้นเอาไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะ ได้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 ประกันค่ะพ่อไป เอ้ยเดี๋ยวลูกวางพ่อลงก่อนดีกว่าพ่อหนักมากเลยนะลูกไม่เป็นไรค่ะสบายสบายพ่อไม่หนักค่ะ เอ้ย ขี้จะหลุดตูดอยู่แล้วเนี่ย ถึงแล้วมีอะไรหรือเปล่าลูกคะ พ่อหนูมีอะไรจะบอกด้วยแหละคือว่า ว่าอะไรลูกคะบอกพ่อมาได้นะ เมื่อคืนนี้หนูมาหนูลงมา กินน้ำใช่ไหมคะพ่อแล้วคันนี้ หนูเห็นแม่นั่งกินเนื้อสดๆด้วยอะ แถมมีเลือดติดด้วยนะพ่อ จริงเหรอ ใช่ค่ะแม่ใช้มือหยิบกินเลยค่ะพ่อแบบ เหมือนหิวโหยมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะค่อยๆพูดก่อนไม่ได้แบบพูดแล้วแบบเลอออกมา ก็คนมันอยากเลยตอนนั้นก็เลยค่ะพ่อ หนูว่าแม่ต้องเป็นปอบแน่ๆเลยค่ะ ปอบเหรอ ใช่ค่ะหนูว่าแม่เป็นปอบแน่เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้หนูเมื่อคืนนี้หนูเห็นแม่กินเนื้อสดๆอ่ะอย่าหนูจะอ้วกแล้วแม่บอกว่า ของโปรดของโปรดฉันคืนนี้ฉันจะกินอีกแม่บอกอย่างนี้ แล้วหนูเห็นได้ไงล่ะแล้วหนูคิดรู้ได้ไงว่าแม่เป็นปอบ คิดเหรอแม่จะเป็นปอบอะเพราะว่าแม่ก็น่าจะไม่ได้เป็นปอบนะ ถ้าเกิดแม่เป็นปอบแม่ก็คงกินพวกเราสองคนไปตั้งนานแล้วแหละลูก พ่อไม่เชื่อเหรอถ้างั้นไปถามแม่ตรงๆเลยไหม พ่อว่าก็เริ่มเชื่อเหมือนกันนะ มันก็มีบางอย่างแบบที่แบบปอบก็รักคนเป็นไง เออแบบ ฝืนใจรอจนกว่าลูกโตแล้วก็ค่อยกิน พ่อว่าอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตับคนแก่ด้วยปอบบอกว่าตับคนแก่อร่อย พ่อเคยกินเหรอ ปะ ใครเป็นคนถามมาเป่ายิงฉุบกันไหมได้ดิยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ หนูแพ้หนูถามเลยก็ได้ค่ะพ่อปากลับกัน เออเออไม่ไม่ต้องอุ้มพ่อก็ได้ ไม่เป็นไรค่ะพ่อหนูอุ้มพ่อไหวค่ะ ไหวมากเลยโคตรไหวเลยเพราะว่าพ่อเป็นคนเดินช้า ไปกันค่ะ สรุปหนูต้องเป็นคนถามแม่ใช่ไหมอืมไปถามเลยพ่อกลัวว่ะ อืมพ่อยืนอยู่นี่นะ อ่ะฮะ แม่คะ พอดีว่าเออโอ้โหสายตาอำมหิตหิวโหยมาจากไหนเนี่ยว่าไงจ๊ะลูก หนูขอถามอะไรแม่อย่างหนึ่งได้ไหมคะอะไรเหรอจ๊ะ คือว่า เมื่อเมื่อ เมื่อคืนนี้ แม่ได้ลงมากินอะไรไหมคะ ใช่ไงแม่เป็นปอบใช่ไหมคะวางกระทะแล้วพ่อพวกเราไม่รอดแน่เลยอะแม่ไม่ต้องจ้องหน้าหนูนะแม่ไม่ต้องจ้องหน้าหนูนะคะทำไมอะลูกฮะ นี่คุณก็กลัวฉันละเนี่ย เมื่อคืนนี้ฉันลงมากินเนื้อดิบจริงๆ เนื้อดิบ แม่สรุปแม่เป็นปอบใช่ไหมคะและหนูก็คือทายาทของปอบใช่ไหมคะแม่ หนูไม่อยากเป็นปอบอ่ะ ลูกคะ แม่จะอธิบายให้ทั้งสองคนเข้าใจนะ คือบ้านเราไม่ได้กินลาบมา มานานหรือยังฮะ ไม่ได้กินมาตั้งแต่ตอนที่ฉัน ออกมาจากบ้านนู่นแล้วมาแต่งงานกับคุณน่ะโอสาห์หิวแทบตายคุณก็ไม่ยอมซื้อให้ฉันก็เลยแอบมาซื้อไง คือลาบดิบอะเหรอคะแม่ใช่ลาบดิบไม่เห็นน้ำจิ้มแม่หรือไง แล้วก็ลาบขมนู่นน่ะ แสดงว่าพวกเราเข้าใจผิดใช่ไหมคะ ก็ใช่นะสิ คนอีสานเขาจะมักเขามักจะกินเนื้อดิบกันน่ะเข้าใจบอ หูวะนี่ คุณก็รู้อยู่ว่าฉันเป็นคนอีสาน อีสานแท้ ลืมไปแล้วหรือยังไง ขอโทษครับผม พอดีว่าผมลืมอ่ะ เออเออเออแซนด์วิชยังทำไม่เสร็จ จะรอกินไหม รอกินครับผม รอกินค่ะ หนูคิดว่าหนู คิดว่าแม่เป็นปอบจริงๆอ่ะ แหละ ก็จริงไงคะแม่ กลัวมากเลยตอนนั้นน่ะไม่กล้าลงมากินน้ำเลยเนี่ยอุตส่าห์อดน้ำมาทั้งคืน จ้า โตไปเดี๋ยวลูกก็รู้เองแหละ ว่า เนื้อดิบอะอร่อยแค่ไหน ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ